สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอวิดีโอสองคุณแฟนยังไม่กลับบ้านนะคะทุกคนเดี๋ยวเราดูต้นไม้กันมันสวยดี ตอนนี้เราก็กำลังจะขับรถไปสวนไอสาธารณะนะคะทุกคน สวยมากแล้วมันก็มีไอโบสถ์ไทยอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะทุกคน เออมันชื่อว่าบัตฮัมบวกใช่ไหม ตอนมาแรกๆเราอ่านเป็นภาษาอังกฤษเราบอกว่า Bad Homburg <laughs> ตลกตัวเองมากเลยเนี่ยเราก็กำลังจะขับรถไปสวนสาธารณะนะคะทุกคนใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคนดอกไม้ก็สวยเนาะตอนตอนดอกไม้ออกดอก มามาพูดกันแบบดูหน้าดีกว่าดอกไม้ก็สวยนะคะทุกคนตรงนั้นก็จะมีโอ้ยมืดตรงนั้นก็จะมีไอ เอ่อเป็นคล้ายๆเหมือน เขาเรียกอะไรเหมือนคล้ายๆวัดไทยอ่ะเป็นสีทองๆค่ะทุกคน เอ่ออยู่ที่นั่นด้วยแล้วก็มีประวัติเป็นของไทยของเราเองนะคะทุกคนทุกวันสุนทรภู่วันสำคัญต่างๆก็จะมีคนไป วางดอกไม้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกไม่ถูกค่ะไปวางดอกไม้อยู่ตรงนั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็ จะพาทุกคนไป ดูกัน ไปกันเลยค่ะทุกคนที่บัตฮัมบวกนี่ก็เป็นสถานที่ที่บ้านแพงเหมือนกันนะคะทุกคนนี่ บ้านก็แพงเหมือนกันนะคะทุกคน โดยเฉพาะบ้านที่อยู่ข้างๆสวนสาธารณะมีแต่เหมือนวังอะ แล้วก็ราคารุนมากเลยนะคะทุกคน สถานที่นี้ก็ เห็นไหม มีแต่บ้านบ้านแพงๆแต่ถ้าเราไปตรง ข้างๆสาธารณะก็สวนสาธารณะ ก็จะ ใหญ่กว่านี้นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนถึงแล้ว ดู ดูบ้านมีแต่หลังใหญ่ๆเนี่ยนะ โอ้ยยังไม่เห็นบ้านเลยแถวนี้ ก็ไงวัดที่เราว่า คนเยอะมากนู่น นี่เราก็จะลองไปจอดข้างในดูจะมีที่จอดรถไหม ร้านอาหารที่นี่ก็เลิศมากดูดิ ดูต้นไม้มีแต่ใหญ่ๆเลยนะคะทุกคน เมื่อกี้เห็นกระรอกวิ่งผ่านทุกคนว่าจะถ่ายวิดีโอ แต่ มันหายไปแล้วปะ ดอกไม้ต้นไม้มีต้นใหญ่ๆเลย นี่ก็คือความเป็นไทยของเรานะทุกคนมีแค่ตรงนี้นะทุกคน คนเยอะมาก ไม่รู้มี มีคนรำด้วย มีคนรำข้างในด้วยค่ะทุกคนนี่ สวยมากๆคิดถึงบ้านเนี่ยทุกคน นี่บรรยากาศรอบๆมีแต่บ้านเศรษฐีอะแถวนี้ มีคนเต้นข้างในด้วยทุกคน เมื่อกี้เราก็เห็นคน เต้นแบบ เต้นอินเดียใน วัดไทย <laughs> วันนี้เราก็จะพาทุกคนเดินไปดูสวนอื่นๆบ้างนะคะทุกคน คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไปตรงนี้ มีที่ให้นั่ง สวนตัวนี้ก็ใหญ่มากเลยค่ะทุกคนเดินไม่เคยทั่วหรอกใหญ่มากมีคาสิโนด้วย โอ้ไว้บอกเฮีย ได้ยินเสียงนกร้อง เสียงห่านร้องเลยเลย มีที่นั่งเยอะแยะเลย ดูโดมสิคะทุกคนเห็นไหม กำลังเขียวและสวยงามมากนั่นก็คือโดม ถ้าใครแต่งงานมาตรงนี้แบบเช่าได้นะคะทุกคนแต่ก็ราคารุนเหมือนกันนะทุกคน คาสิโนอยู่ตรงนู้นใช่ไหม I think somewhere here ตรงนั้นมีคาสิโนด้วย โอ้ตรงนั้น ใหญ่มาก มีสนามกอล์ฟด้วยตรงนั้น Here you can take golf เนาะ and this นั่น restaurant my teacher say very very อร่อย เขาบอกว่า ครูบอกว่าอาหารตรงนั้นอร่อยมากเออ they have the that here good นะ โอ้โหบินไปแล้วครับทุกคน โอ้บินไปแล้ว พวกนี้ก็ เต็มเกลื่อนเลยนะคะทุกคนเขาห้ามกินกันนะจ๊ะ นั่นไง I think the white from up there. Oh, they fight together. Yeah, they want to fight or maybe love. <laughs> เหมือนห่านจะตีกันนะคะทุกคน <laughs> สวยมาก เราไปดูข้างในซิมันมีอะไร ไม่มีอะไร เขาล็อกไว้ ดอกไม้ยังไม่ออก ถ้าดอกไม้ออกจะสวยมากๆ อืม สวยมากๆ What about this here?
The king from Germany.
อ๋อ นี่คือของกษัตริย์ของเยอรมันแฟนบอกนะคะทุกคน นี่ ถ้าเป็นหน้าดอกไม้ ดอกไม้ก็จะเยอะมากๆ ตรงไหนคาสิโน นี่บ่ ตรงนี้คาสิโน ต้นไม้ใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นแหล่งน้ำสมัยเก่านะคะทุกคน Water ลูกเลย ยู เอฟ โอ
U F O.
อูฟู เยอรมันเรียก อูฟู อังกฤษเรียก ยู เอฟ โอ
Sixty years ago they land here.
ยู เอฟ โอ
Right. This is U F O that land here.
อูฟู นี่ค่ะ มันคือประวัติศาสตร์ของยานอวกาศ ไม่ใช่นะคะทุกคน มันเป็นที่น้ำของกษัตริย์สมัยแต่ก่อนนะคะทุกคนตรงนี้ ต้นไม้ใหญ่มาก ทีแรกเราคิดว่าต้นนี้เป็นต้นเกาลัดนะเนี่ย แต่ไม่ใช่ สวยมาก คาสิโนอยู่ตรงนู้น
You YouTube star. YouTube star.
อืม I scared.
Huh?
คนเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน
Oh.
เฮียก็เป็นแหล่งน้ำเฮีย ตรงนี้ก็เป็นแหล่งน้ำเหมือนกันนะคะทุกคน เราเดินสนามกอล์ฟจะอยู่ตรงนู้นนะกอล์ฟต้นไม้มีแต่แบบโอ้โหใหญ่มาก โคตรใหญ่ยันนี่ให้เมกดูต้นไม้ใหญ่มาก How many year มันใหญ่มากเลยนะนี่โอ้ very big ต้นไม้ใหญ่มากทุกคน มานี่สิ ไม้ ต้นไม้ใหญ่มาก ต้นไม้ข้างหลัง มีแต่ต้นบิ๊กๆเลยนะคะทุกคน โอ้โห สวยมาก ต้นไม้ใหญ่มากค่ะทุกคน มีแต่ต้น big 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 size ทั้งนั้นเลย ไม่รู้อายุกี่ปี How many year you think?
Anna.
Hundred. Is it big? มีคนเล่นกอล์ฟหน่อยนะคะทุกคนต้นไม้ใหญ่มากๆเราก็เดินวนไปวนมาแต่ที่เดิมๆนี่สวยจริงๆ So beautiful here.
นี่ก็คือฝั่งคาสิโน คาสิโนแดงๆตรงนั้นนะทุกคน ตอนนี้เราก็เป็นคนที่ใส่แมส ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของที่นี่นะทุกคน ก็ไม่ค่อยมีใครใส่แมสกันเลย ถ้าตรงนี้ถ้าเป็นช่วงเอ่อดอกไม้ใบไม้ผลินะทุกคน ดอกไม้ก็จะสวยมากๆเลย ดูรอบๆ เราก็วนอยู่ที่สนามกอล์ฟเลยค่ะทุกคน ยังไม่ไปไหนนะทุกคน โอ้ยสวยมากสนามกอล์ฟ คนเยอะเป็นพิเศษค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้อากาศดี ดูดิ โอ้โห ต้นไม้มหึมามากดู ความสูง โอ้ ไม่ นี่สิสิ สูงใหญ่มาก นี่แหละความเป็นเยอรมัน ธรรมชาติสวนเขาก็จะเยอะมากนะคะทุกคน ข้างบ้านเราก็มี อันนี้เราขับมาประมาณหนึ่งชั่วโมงมั้ง ข้างบ้านเราก็ใหญ่มากเลย แต่ไม่สวยเท่าที่นี่นะทุกคน เราดูเราได้ สวยมาก This is also and this what is the white one in the middle.
I don't know.
<laughs> เราบอกทุกคนไม่ได้นะคะ เราก็ไม่รู้ เราก็พาทุกคนมาดูความสวยความงาม ดูดิ Can walk inside?
No.
Yeah?
No.
You can. ความเป็นยุโรปก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้คือ what is what is this? No no. ป่านี้เราจะมาบ่อยๆนะคะทุกคน เราสามารถเดินข้างล่างได้นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็จะเดินกลับแล้ว แฟนปวดขา เล่นเกมหนักปวดขา ไปละ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเลย บิ๊กนะ วันนี้เราได้จอดรถใกล้มาก
รถไกลมาก
ใช่ นี่จอดรถตรงนี้เองค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็ จะเดินกลับแล้ว <laughs> ตอนนี้เราก็เดินกลับแล้วค่ะทุกคน พอหอมปากหอมคอ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวอีก บรรยากาศสวยงามมากๆ ต้นไม้ก็ใหญ่มากๆเลยนะทุกคน บ๊ายบาย